ก็หัวข้อก็ชัดเจนนะครับก็คือก็แค่ นอกใจครับก็เป็นภาพที่เราเห็นในทางอินเทอร์เน็ตบ้างที่ไหนบ้าง ในภาพก็เห็นได้ว่าไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็นอกใจได้นะฮะก็ ส่วนใหญ่ในอดีตเราคิดว่าคนที่นอกใจน่าจะเป็นผู้ชายแต่สมัยนี้ ผู้หญิงก็นอกใจได้และกฎหมายก็เปลี่ยนแปลงไปเมื่อก่อนนี้ คนที่เป็นผู้หญิงก็ไม่ต้องถูก ลงโทษเพราะเป็นผู้ชายแต่ตอนหลังเนี่ยกฎหมายไทยก็คือว่าถ้าผู้หญิงคนไหนเป็นชู้ก็ต้องถูกฟ้องร้องนะ ภรรยาก็สามารถ ฟ้อง ผู้หญิงที่มาเป็นชู้กับสามีของตนได้สิ่งที่พระคัมภีร์พูดกับสิ่งที่เราเกี่ยวข้องเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราไม่มีหลักการบางสิ่งบางอย่างเราก็กระแสมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็มันก็สวิงด้วยนะครับ แต่ก่อนที่พูดถึงการนอกใจมันก็ต้องมาพูดถึงจุดประสงค์ของพระเจ้าเริ่มแรกก็คงจะพูดเรื่องการแต่งงานนะครับก็ คิดว่าทุกคนเนี่ยมีพื้นฐาน ผมก็เพิ่งทำพิธีให้ลูกชายคนเล็กเมื่อวันที่ห้าที่ได้บอกไปแล้วก็พื้นฐานของการแต่งงานเนี่ยก็มาจากการทรงสร้างของพระเจ้าคือเรื่องการแต่งงานนี่ไม่เป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกเนี่ยพระองค์ก็ให้เกิดการแต่งงานในการแต่งงานไม่ได้พูดถึงพิธีการนะจริงๆแล้วถ้าเราเปิดพิธีเนี่ยมีเด็กบอยดอกไม้ไหมมีการสวมแหวนไหมมีการจุดเทียนไหมก็ต้องตอบว่าไม่เจอเลยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามพระคัมภีร์ให้ความสำคัญของการแต่งงานและให้ความหมายว่าเพราะเหตุนั้นผู้ชายจะละจากบิดามารดาของเขาไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันซึ่งพระคัมภีร์ใหม่หลายตอนก็อ้างอิงพระคัมภีร์ข้อนี้ก็แสดงว่าพระคัมภีร์ข้อนี้ไม่ได้ล้าสมัยนะฮะในสมัยพระเยซูถึงแม้เราจะบอกว่าพระเยซู ไม่ได้สมรสกับใครแต่พระองค์ก็อ้างพระคัมภีร์ข้อนี้และให้ความสำคัญกับพระคัมภีร์ข้อนี้อยู่เสมอในบริบทที่พูดถึงการแต่งงานมีคำหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือการผูกพันคำว่าผูกพันเนี่ยในภาษาฮีบรูมาจากคำว่า ดาเวตซึ่ง มีความหมาย กว้างนะฮะก็แปลว่าติดสนิท กับนะฮะหรือใกล้ชิดนะฮะและอีกอันหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า ทั้งภาษาฮีบรูและภาษากรีกเนี่ยคำว่าภรรยาหรือคำว่า ผู้หญิงเนี่ย ในภาษาฮีบรูก็ใช้คำเดียวคำเดียวกันเนี่ยแปลได้สองอย่างแปลว่าผู้หญิงก็ได้แปลว่าภรรยาก็ได้ภาษากรีกก็ทำนองเดียวกันคือใช้ คำคำเดียวแต่มีความหมายได้สองอย่างนะครับบริบทที่เมื่อกี้พูดถึงนิดนึงนะครับก็คือว่าคำว่า ภรรยาหรือคำว่าผู้หญิงเนี่ย มี คำประกอบนะฮะก็คือของนะฮะในที่นี้ผู้หญิงของเขานะถ้าตามตัวอักษรในภาษาฮีบรูผู้หญิงของเขาหรือภรรยาของเขาก็ตามเนี่ยแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เป็นรูป เอกพจน์ไม่ให้รูปพหูพจน์พอพูดอันนี้ภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าในภาษากรีกและก็ภาษาฮีบรูเนี่ยมีให้ความสำคัญเรื่องพจน์มากก็ไม่ได้บอกว่าภรรยาทั้งหลายของเขานะเราก็เห็นว่ามันเป็น คำเดียวนั่นเองก็คือตั้งแต่แรกสร้างโลกพระเจ้าก็มีพระประสงค์ให้ ผู้ชายผู้หญิงเนี่ย มีภรรยา คนเดียวและสามีคนเดียวนะครับการแต่งงานเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดเกริ่นนำไปแล้วว่าการแต่งงานเนี่ยในพระคัมภีร์เราไม่เห็นรูปแบบของพิธีถึงแม้ว่าพระเยซูคริสต์จะไปร่วมพิธีมงคลสมรสในบ้านคานา ไม่ได้แจกแจงรายละเอียดว่ามีการจูงเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้ามาในพิธียังไงมีการปฏิญาณยังไงไม่มีเลยมีแต่รู้ว่าในงานแต่งงานเนี่ยต้องมีเหล้าองุ่น แค่นั้นเอง แต่เราไม่รู้พิธีการเพราะฉะนั้นพิธีการอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับ การใช้ชีวิตคู่นะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็ไปอยู่ด้วยกันนั้นไม่ได้ประเด็นนะฮะแต่ประเด็นที่ผมอยากจะชี้เห็นว่าสิ่งหนึ่งสำหรับคู่แต่งงานนะฮะก็คือการมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดก็คือการมีเพศสัมพันธ์ ในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยที่เมื่อกี้อ้างอิงไปนิดนึงไม่ได้อ้างทุกตอน แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลขยายความนอกเหนือจากคนอื่นๆก็คือว่าทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าคนที่ผูกพันกับหญิงโสเภณีก็เป็นร่างกายเดียวกับนางเพราะว่ามีคำกล่าวไว้ว่าเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันนะอันนี้ก็ มาจากหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบหก ถ้าพูดไป ก็จะคล้ายกับในพระธรรม ปฐมกาลที่พูดถึงการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสิ่งที่ทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่เป็นรูปธรรมนะฮะก็คือการมีเพศสัมพันธ์ก็เป็นการผูกพันแบบลึกซึ้งนะฮะก็คือว่าการที่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย ก็คือการมีเพศสัมพันธ์นั่นเป็นภาพหนึ่งซึ่งในพระคัมภีร์เดิมในภาษาเดิมเนี่ย ใช้คำว่ารู้จักนะในฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งแปลว่าสมสู่แต่ว่าใน ฉบับ สองพันสิบเอ็ด จะแปลว่า ชายและหญิงมีเพศสัมพันธ์กันและการมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของผู้ที่แต่งงานแล้วผู้ที่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะตามคำสอนของอาจารย์เปาโลก็คือเราไม่ควรจะมีเพศสัมพันธ์กับคนที่เราไม่ได้แต่งงานด้วยเพราะการมีเพศสัมพันธ์เป็นการผูกพันอย่างลึกซึ้งและทำให้แยกไม่ออกนะแม้ในพระคัมภีร์หรือใน ข้อแรกที่อ้างอิงถึงก็คือว่าอย่าให้ใครแยกออกจากกันงั้นถ้าไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นก็ทำให้เกิดการแยกระหว่าง คู่สมรสนะฮะงั้นสิ่งที่แยกผู้ชายผู้หญิงออกจากกันเนี่ย ที่รุนแรงหรือร้ายแรงที่สุดก็คือการที่คนใดคนหนึ่งไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ได้แต่งงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นจุดที่มาเกี่ยวข้องกับนอกใจการนอกใจก็คือการที่ไป ข้องเกี่ยวทางเพศกับอีกคนหนึ่งที่ไม่เป็นคู่สมรสของตน พระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่นะฮะได้ให้ความสำคัญ ทางจิตวิญญาณและได้ใช้แน่นอนพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะฮะมีการเปรียบเทียบอยู่เสมอเลยนะฮะเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าอย่างไร ภาพที่เราเห็นตลอดผมไม่ได้ยกทุกข้อนะฮะแต่ว่าถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ ทั้งเล่มแล้วเราสามารถบอกได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับอิสราเอลถูกเปรียบเทียบกับการแต่งงานโดยพระเจ้าเปรียบเทียบพระองค์เองว่าเป็นสามีและเปรียบเทียบคนอิสราเอลว่าเป็นภรรยา นะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็น อยู่ในพระคัมภีร์เดิมพอถึงพระคัมภีร์ใหม่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดก็คือพระเยซูคริสต์ เปรียบเทียบพระองค์ว่าเป็น เจ้าบ่าว และคริสตจักรเป็นเหมือนเจ้าสาวและในพระธรรมวิวรณ์ถึงแม้ว่าจะมีภาพความวุ่นวายแล้วยุคนี้พูดถึงเรื่องยุคสุดท้ายมากทีเดียว แต่ปรากฏว่ายุคสุดท้ายที่ คนที่เป็นคริสเตียนที่กำลังเอ่อ เอ่อเรียกอะไรนะในเรื่องยุคสุดท้ายเนี่ยมองแต่แง่ ลบแต่ไม่ได้มองแง่บวกก็คือว่ายุคสุดท้ายเป็นภาพที่พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์จะมารับเจ้าสาวนั้นภาพของการแต่งงานเนี่ยเป็นภาพที่พระเจ้าถือว่าเป็นเรื่องที่ความผูกพันที่ลึกซึ้งก็คือพระเจ้าเนี่ย รักเรามากเหมือนกับเป็นเจ้าสาวแล้วผมก็จะกลับมารับเจ้าสาวงั้นภาพของการแต่งงานจึงเป็นภาพที่พระเจ้าใช้ความผูกพันระหว่างพระเจ้ากับอิสราเอล พระเยซูกับคริสตจักรของพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะเห็นว่าในแง่ของพระคัมภีร์เนี่ยการนอกใจ เป็นเรื่องร้ายแรงมากนะ แล้วในพระคัมภีร์เดิมมีหลายตอนจะพูดถึงคนอิสราเอลเนี่ยนอกใจพระเจ้านะผมยกตัวอย่างข้อที่สั้นที่สุดเพื่อจะ ไม่ต้องตีความบริบทซับซ้อนนะแต่ว่าเดี๋ยวจะพูดขยายตอนนี้เล็กน้อยเกี่ยวบริบทนะ ในนี้เจ้าเจ้าหมายถึงคนอิสราเอลนะฮะเพราะผมเอามาตอนเดียว ภรรยาที่นอกใจนะ คนอิสราเอลเป็นภรรยาที่นอกใจดูสิเจ้ารับคนแปลกหน้ามาแทนที่สามีซึ่งสามีในบทบทนี้ก็คือพระเจ้า ซึ่ง คนแปลกหน้าในที่นี้ก็คือการไหว้รูปเคารพนะซึ่งอยู่ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่สิบหกข้อสามสิบสองก่อนที่จะพูดในในบริบทผมก็จะขยายคำว่านอกใจเนี่ยในภาษาไทยเนี่ย ก็คือการที่คนที่แต่งงานแล้วไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกับชายอื่นที่ไม่ใช่สามีของตนหรือผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนนะคำว่านอกใจเนี่ยมาจากภาษาฮีบรูคือนาอาฟซึ่งแปลได้หลายอย่างจะแปลว่าล่วงประเวณีก็ได้มีชู้ก็ได้นะฮะซึ่ง คำว่านอกใจเนี่ยเป็นคำที่คนไทยเราเข้าใจได้ง่ายนะฮะแต่ถ้า พูดความหมายกว้างก็คือการ คบชู้นะฮะหรือสมัยนี้มันมีคำอีกคำหนึ่งที่เขาเรียกว่าคบซ้อนนะถึงแม้ไม่แต่งงาน มีความผูกพันกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้ว แล้วก็ในขณะที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะทำยังไงก็ไปคบอีกคนหนึ่งไม่คบแบบ แค่เป็นเพื่อนแต่ไปคบแบบลึกซึ้งทั้งคู่ซึ่งเราเรียกว่าคบซ้อนซึ่งก็อยู่ในบริบทนี้เหมือนกันเพราะว่าผมก็อยากจะขยายความว่าสิ่งที่เราพูดนอกใจเนี่ยคงไม่ได้ไปเน้นที่พิธีแต่งงานเท่านั้นเองแต่เน้นที่ความผูกพัน ความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งแบบใกล้ชิดนะครับ ก็กลับมาที่เอเสเคียลบทที่สิบหกข้อสามสิบสามถึงสามสิบสี่ซึ่งต่อเนื่องจากสามสิบสองเนี่ย ถ้าเรามีเวลาอ่านนะซึ่งอ่านทีหลังก็ได้นะแต่ผมจะสรุปก็คือว่าบริบทนี้ เมื่อเราอ่านแล้วเป็นสำนวนที่พระเจ้าตำหนิคนอิสราเอลว่าเป็นพวกแปลกประหลาดก็คือว่าในสมัยนั้นหรือสมัยนี้ก็ตามเนี่ย ปกติผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องเพศก็น่าจะไปเที่ยวโสเภณี แต่ว่า เวลาไปเที่ยวโสเภณีเนี่ยก็ต้องเป็นคนจ่ายค่าตอบแทนนะ ให้กับหญิงบริการแต่ปรากฏว่าคนอิสราเอลเนี่ยเป็นเหมือนโสเภณีแต่แทนที่จะเป็นผู้ รับค่าตอบแทนในการ มีประเวณีหรือ มีความสัมพันธ์กับผู้ชายเนี่ยปรากฏว่า คนอิสราเอลเนี่ยกลับเป็นผู้จ่าย เงินค่าตอบแทนให้กับผู้ชาย ซึ่งสมัยนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นในสังคมสมัยใหม่ก็คือมีชายที่เป็นโสเภณีด้วยนะผู้ชายบางคนก็ เรียกว่าขายตัวด้วยนะอันนี้ก็ในสมัยนั้น อาจจะแปลกนิดหน่อยที่จะ พระเจ้ากำลังตำหนิว่า คนอิสราเอลเนี่ย ไปมีความสัมพันธ์หรือไปไหว้รูปเคารพหรือไปมีความสัมพันธ์กับ พระเจ้าอื่นที่ไม่เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ของเขาเนี่ยยังยอมไปเสียเงิน แทนที่จะได้เงินนะยังไปเสียก็คือสรุปก็คือใจของคนอิสราเอลเนี่ยมี ความเจ้าชู้หรือถึงแม้เป็นผู้หญิงก็ยังเจ้าชู้อีกนะซึ่งในสังคมสมัยนี้เราก็พบว่า เรื่องการนอกใจเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับบริบทที่เราพูดไปเนี่ย ประเด็นสำคัญของการนอกใจเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการขาดแคลนบางคนบอกว่า การที่เขาไปคบชู้เพราะว่า อีกคนหนึ่งเนี่ยให้ อะไรเขาได้มากกว่า แต่เมื่อเราดูคำพูดที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมหลายตอนเนี่ยคนอิสราเอลเนี่ยไปคบชู้เนี่ย มีบ้างเหมือนกันที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการขาดแคลนเช่นในสมัยพระคัมภีร์เดิมมีการพูดถึงพวกเขา เห็นคนที่กราบไหว้พระบาอัลเนี่ยเมื่อเขาเข้าไปในดินแดนพันธสัญญาใหม่ๆเนี่ยเขาเห็นว่าไอ้พวกพระบาอัล เมื่อคนอิสราเอลไปเห็นคนท้องถิ่นเนี่ยกราบไหว้พระบาอัลแล้วเขาก็มี การเกษตรที่ดีขึ้นเขาก็เลียนแบบเราคิดว่าถ้าไปกราบไหว้พระบาอัลเขาก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นซึ่งพระบาอัลถูกยกย่องว่าเป็นพระแห่งความอุดมสมบูรณ์ แต่สิ่งที่อยากจะเน้นในบริบทนี้ก็คือว่าพระเจ้าตำหนิคนอิสราเอลเนี่ยในแง่ว่าพวกเขา มีการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าโดยการไปไหว้รูปเคารพแล้วก็ไม่เฉพาะขาดแคลนแต่มีใจปรารถนาที่จะไปทำสิ่งที่ นอกใจหรือไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า นะครับ พระคัมภีร์มักจะเปรียบเทียบการไหว้รูปเคารพเหมือนกับการเล่นชู้ นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องฝ่าย จิตวิญญาณ ไม่ใช่เป็นเรื่องฝ่ายร่างกายเท่านั้น ซึ่งก็จะกลับไปที่อาจารย์เปาโลพูดถึงในหนึ่งโครินธ์บทที่หก ก็คือการไปผูกพันเพราะฉะนั้นการนอกใจก็เป็นเรื่องจิตวิญญาณบางคนก็คิดว่าการนอกใจเป็นเพียงเรื่องร่างกายเท่านั้นแต่จริงๆแล้ว ในพระคัมภีร์เนี่ยได้เปรียบเทียบการไปไหว้รูปเคารพเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องจิตวิญญาณแน่นอนแต่หลายครั้งเราคิดอย่างหัวข้อที่เราตั้งว่าก็แค่นอกใจไม่เป็นไรเลยนะ แต่จริงๆแล้วการนอกใจมีผล ต่อฝ่ายจิตวิญญาณอย่างมากทีเดียวนะฮะก็คงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะให้คนที่มี บุคลิกหรือนิสัยนอกใจมาเป็นผู้นำของคริสตจักรซึ่งในพระธรรม หนึ่งทิโมธีบทที่สามก็พูดถึงคุณสมบัติของผู้ปกครองและคุณสมบัติของมัคคณายกก็คือต้อง มี ภรรยาคนเดียวซึ่งในแง่วิชาการคงตีความไปเยอะแยะแต่ ผมคงจะเน้นที่หัวใจสำคัญของการไม่นอกใจก็คือการ มีภรรยาคนเดียวก็คือ มุ่งมั่น กับการใช้ชีวิตคู่นะฮะ การนอกใจคืออะไรในผมคงไม่สามารถยกความพีมาได้หมดนะฮะแต่ผมอยากจะสรุปว่าการนอกใจซึ่งคำนี้ก็ค่อนข้างแรงและอยากให้เป็นคำแรงสำหรับหลายๆคนว่า ในสายพระเนตรของพระเจ้าการนอกใจคือการทรยศผมเอาพระคัมภีร์มาสองตอนซึ่งต่อเนื่องกันมาระคีบทที่สองข้อสิบสี่พวกท่านถามว่าเหตุใดพระองค์จึงไม่รับเพราะว่า พระยาเวห์ทรงเป็นพยานระหว่างท่านกับภรรยา คนที่ท่านได้ เมื่อหนุ่มนั้นแม้ว่านางเป็นคู่เคียงของท่านและเป็นภรรยาของท่านตามพระสัญญาท่านก็ทรยศต่อนาง อย่างที่บอกนะฮะในพระคัมภีร์ไม่มีตัวอย่างพิธีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราที่เป็นคริสเตียนมักจะประกอบพิธีผมก็ประกอบพิธีหลายครั้งมักจะพูดถึงว่าประจักษ์พยานของคู่สมรสในพิธีแต่งงานก็คือนอกจากแขกหรือญาติแล้วก็คือพระเจ้าเราประกอบพิธีจำเพาะพระพักตร์พระเจ้านั้นพระเจ้าเป็นพยานและพระองค์ก็ได้ทวงสัญญาบอกว่าภรรยาที่ได้ เมื่อเป็นหนุ่มนั้นทำไมถึงละทิ้งนางแล้วถือว่าพระคัมภีร์ถือว่าเป็นการทรยศตอนหนึ่งซึ่งก็ติดกันนะฮะเป็นไปข้อเดียวพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่าเพราะว่าเราเกลียดชังการหย่าร้างและความทารุณพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละเพราะฉะนั้นจงระวังตัวให้ดีอย่าเป็นคนทรยศ ก็อาจจะหลายคนเดี๋ยวถ้าจะถามก็เราตกลงไว้เราจะไม่พูดเรื่องการหย่าร้างแต่ตีความได้ว่าคำว่าหย่าร้างนี้หมายถึงว่านอกนอกใจก็คือพระเจ้า ไม่พอพระทัยหรือถ้าให้หนักแน่นไปเลยก็คือเกลียดชังการนอกใจก็ใครคิดจะนอกใจก็ขอให้รู้ว่าพระเจ้า ทรงเกลียดชังการนอกใจนะครับ แล้วพระคัมภีร์ ได้ย้ำอีกนะฮะคนนอกใจจะต้องถูกลงโทษไม่เพียงแต่ว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ทรยศเท่านั้นเองแต่คนนอกใจ พระเจ้าจะ จัดการเพราะว่าพระเจ้าเป็น เป็นอะไรเป็นผู้ที่เป็นประจักษ์พยานในพิธีแต่งงานหรือในคำสาบานของเราหรือในการปฏิญาณของเราในนี้บอกเพราะฉะนั้นพระยาเวห์ของเจ้านายตรัสดังนี้ว่าเพราะเจ้าลืมเราและเหวี่ยงเราไปไว้ข้างหลังเจ้าดังนั้นเจ้าจงแบกรับโทษของ การมักมากในกามและการเล่นชู้เถิด ซึ่งอันนี้มีความหมายสองอย่างก็คือเป็นการนอกใจระหว่างสามีภรรยาและการที่คนอิสราเอลเนี่ยไปกราบไหว้รูปเคารพนะฮะเป็นเรื่องเดียวกัน คราวนี้ถ้า เกิดมีคนนอกใจเกิดขึ้นหรือในที่ประชุมแห่งนี้หรือผู้ฟังในภายหลังเกิดนอกใจไปแล้วต้องทำไงนะพระคัมภีร์ก็ให้โอกาสนะไม่ใช่ว่านอกใจแล้วก็ จริงๆแล้วถามกว้างๆคือว่า คนที่ผิดประเวณี เป็นคนบาปร้ายแรงไหมก็คงต้องบอกว่าร้ายแรงแต่ถามว่ามีบาปอย่างอื่นที่เราคิดว่าไม่ร้ายแรงแล้วถูกลงโทษไหมก็ต้องตอบว่าถูกลงโทษถ้าเราจำตอนที่เดี๋ยวจะพูดซ้ำแต่ว่าพูดเร็วๆก็คือว่าตอนที่คนอิสราเอลเอาผู้หญิงที่ล่วงประเวณี มาเสร็จแล้วพระเยซูใช้นิ้วหัตถ์เขียนที่ พื้น โดยเขียน บัญญัติสิบประการทีละข้อซึ่งบางข้อข้อที่ง่ายที่สุด ก็คืออะไรฮะ การพูดเท็จหรือการโกหก ซึ่งสำหรับเราในสังคมไทยก็ไม่เป็นไรเลย แต่พี่เยซูบอกว่าถ้าใครไม่ทำผิดข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยก็ขว้างหิน ก่อน แล้วไม่มีใครกล้าขว้างเพราะอะไร เพราะว่าคนที่ทำผิดหนึ่งในสิบข้อเนี่ยก็มีโทษ เท่ากับการล่วงประเวณีนะครับงั้นในที่นี้ เราจะไม่ได้บอกว่าคนล่วงประเวณีโอ้โหเป็นบาปจน ทำอะไรไม่ได้นะพระคัมภีร์ก็ให้แนวทางไว้ว่า คนนอกใจต้อง ทำไมต้องกลับใจ แล้วก็ในสองโครินธ์บอกว่าเพราะว่าความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าทำให้เกิดการกลับใจซึ่งจะนำไปสู่ความรอดอันนี้น่าสนใจนะก็หมายความว่าคนที่นอกใจก็ยังรอดได้นะครับและ ไม่ทำให้เสียใจแต่ความเสียใจอย่างโลกนั้นย่อมนำมาสู่ความตายถ้าเสียใจก็โอ้โหถูกจับ ถูกจับได้เลยเสียใจแต่ไม่ได้เป็นการกลับใจจริงๆก็ไม่ไม่ได้ช่วยอีกอันหนึ่งก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อเรากลับใจแล้วเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะในยอห์นบทที่แปดข้อสิบเอ็ดซึ่งหลายคนก็อาจจะบอกว่าเออสารภาพบาปแต่สิ่งที่ เราเห็นในพระคัมภีร์ก็คือว่า พระเยซูพบกับผู้หญิงคนนี้หลังจากคนอื่นไปหมดแล้ว แล้วพระเยซูถามนางว่าคนอื่นไปไหนหมดนางทูลว่าท่านเจ้าข้าไม่มีใครเลยแล้วพระเยซูตรัสว่าเราก็ไม่เอาโทษเหมือนกันจงไปเถิดและจากนี้ไปอย่าทำบาปอีก สิ่งที่อยากจะเน้นกับพวกเราก็คือว่า อาจจะมีการผิดพลาดในชีวิตแต่ที่พระคัมภีร์เน้นก็อย่า ทำบาปอีกหรือพูดอีกให้ตรงกับหัวข้อวันนี้ก็คือว่าอย่า นอกใจอีก นะฮะแล้วก็กิจการบทที่สองข้อสามสิบแปดซึ่งเป็นคำพูดของอาจารย์เปโตรนะจงกลับใจใหม่และรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้หมดทุกคนเพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านทั้งหลายและพวกท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ คนที่นอกใจเนี่ยบางคนก็พยายามแล้วพยายามอีกก็เจอผู้หญิงก็นอกใจอีกหรือ มันเกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญสำหรับคริสเตียนก็คือการนอกใจ ไม่ได้แก้ไขได้ด้วยตัวเองแต่ต้องการ การพึ่ง ในพระคุณของพระเจ้าและ สิ่งที่สำคัญคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งในพระคัมภีร์ ได้มีการพูดถึงว่าอะไร อย่าเมา เหล้าองุ่นแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือว่าคนเมาเนี่ยถ้าให้เขา เลิก ดื่มเหล้าเองก็ยากนะแต่ว่าในพระคัมภีร์ได้พูดว่าการแก้ปัญหานั้นก็ต้องอาศัย การช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์คนนอกใจก็ต้องการการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จะ เปลี่ยนใจเลิกการนอกใจก็คงทำไม่ได้ด้วยตัวเองนะครับ เมื่อกลับใจใหม่ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คริสเตียนเราก็ รู้อยู่แต่ก็อยากจะเน้นในที่นี้ก็คือว่าพระธรรมโฮเชยาเป็นพระธรรมเล่มหนึ่งที่พูดถึงคนอิสราเอลเนี่ยนอกใจแล้วก็พระเจ้าให้โอกาสยังไงในตอนท้ายเล่มในโฮเชยาบทที่สี่ข้อสี่ถึงห้าเนี่ยเรานี้หมายถึงพระเจ้า ก็คือพระเจ้าจะรักษาเขาให้หายจากการกลับสัตว์เราจะรักเขาด้วยความเต็มใจเพราะว่าความกริ้วของเราหันไปจากเขาเราจะเป็นเหมือนน้ำค้างแก่อิสราเอลเขาจะเบิกบานอย่างดอกลิลลี่เขาจะหยั่งรากเหมือนต้นไม้แห่งเลบานอนก็คือเมื่อพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของเราเนี่ยชีวิตของคนที่เคย นอกใจแล้วก็ถูกพระเจ้าลงโทษเนี่ยเมื่อพระเจ้าให้อภัยเนี่ย พระองค์ก็เปลี่ยนแปลงชีวิตก็ ไม่ใช่ทุกคู่แต่บางคู่ที่ผมได้ทราบมาหรือได้รู้จักบ้างก็คือเหลือเชื่อก็คือสามีที่เคยนอกใจและเมื่อเขาได้เปลี่ยนแปลงจริง เขาสามารถกลับมามีชีวิตคู่ได้อีกซึ่งนี้เป็นสิ่งที่ ชีวิตคริสเตียนเนี่ยเราไม่เพียงตำหนิเท่านั้นเองแต่เรามีทางแห่งความหวังของคนที่นอกใจและพระเจ้าก็ให้การแก้ไขด้วยไม่ใช่ว่าพระเจ้าตำหนิอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นคริสเตียนได้รับการเปลี่ยน นะฮะ ก็คือเราเป็นคนที่มีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์นะฮะสไลด์อีกสไลด์หนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นสไลด์สุดท้ายก็คือ เราเป็นคริสเตียนเนี่ย ไม่ใช่เพียงรับความรอดโดยพระคุณเท่านั้นเองแต่ว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยได้คาดหวังชีวิตใหม่ ว่าจะต้องทำอย่างไรนะฮะ ก็คือคนที่มีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์จะต้องห่างไกลจากการนอกใจ นะฮะซึ่งในพระคัมภีร์ไม่ได้ใช้คำว่านอกใจแต่ใช้ว่าแต่การล่วงประเวณีนอกใจก็คือการล่วงประเวณีนะฮะการโสโครกทุกอย่างและการละโมบนั้นแม้แต่จะเอ่ยถึงในท่ามกลางพวกท่านก็อย่าเลย จะได้สมกับที่เป็นพวกธรรมิกชนก็คือว่า บุคลิกภาพนอกจากเป็นผู้นำคริสตจักรแล้วเนี่ยที่บอกผู้ปกครองหรือมัคคณายกแค่เป็นคริสเตียนธรรมดาเนี่ย เป็นคริสเตียนโนเนมก็ตามเป็นคริสเตียนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยอาจารย์เปาโลก็ตั้งมาตรฐานไว้ว่าการนอกใจนี้ ไม่ได้ก็คือไม่ควรมีการนอกใจในชีวิตของคริสเตียนทั่วๆไปนะครับก็นี่เป็นกรอบของพระคัมภีร์นะครับ